เอาล่ะ ทีนี้เรามาเริ่มสู่ทิ้งท้ายไว้ด้วยเรื่องพลาสติกนะคะ I would like to know <coughs> how many plastic container are there in your house each evening? ในแต่ละเย็นเนี่ยได้ขยะอะไรมาบ้าง ได้พลาสติกมามากน้อยแค่ไหน เอานะ จะเริ่มไปถามคิดหรือยังไปถามที่นักเรียนชายก่อน จะไปที่นักเรียนชายอ่ะนะ ได้ขยะอะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้าง เย็นหนึ่งนึกถึงหนึ่งเย็น หนึ่งเย็นเลย
ไม่ได้มาครู
อ่ะถือ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา อันนี้มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อะไรนะ
เย็นวันหนึ่งเนี่ย กับที่บ้านซื้อกับข้าวถุงไหม ซื้อไหมคะ ทำกินเองแปลว่าบ้านนี้ ดีไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เป็นถุงพลาสติกที่บ้านเนี่ยมีเยอะไหม กล่องโฟมที่บ้านมีเยอะไหมคะ ไม่มีทีนี้บ้านเราบ้าง
พลาสติกครับ
ถุงพลาสติก เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านถุงใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะเย็นวันหนึ่งซื้อกับข้าว
กับข้าว
เราได้ถุงเยอะมากน้อยแค่ไหน
สองถุงครับ
สองถุง แล้วหลังจากที่เรารับประทานเสร็จมีอะไรที่ต้องทิ้งบ้าง
ถุงพลาสติกครับ
ถุงพลาสติกมีอะไรอีกเอ่ย
ไม่มีแล้วครับ
มีถุงพลาสติกอย่างเดียว
ครับ
มีเศษอาหารมีไหม
มีครับ
มีเศษอาหาร มีอะไรคะ มีพวก กระดาษมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะทีนี้ไปช้อปปิ้งครั้งหนึ่งเนี่ยซื้อทีวี ซื้อของเยอะแยะเลย หลังจากใช้เสร็จแล้วเหลือขยะอะไรไว้ที่บ้านบ้าง
กล่องกระดาษ
กล่องกระดาษ มีอะไรคะ
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
ก็ขวดแก้ว
ขวดแก้ว มีอะไรคะ โฟมมีไหม
มีครับ
มีบ้าง เพราะฉะนั้น how can you manage with this garbage? นักเรียนจะสามารถจัดการกับ ขยะเหล่านี้ได้อย่างไร มีเยอะแยะเลย โฟมพลาสติก แก้วนะคะ นักเรียนจะจัดการได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวทีนี้เมื่อคราวที่แล้วให้งานไปนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ย ให้ออกมานำเสนอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีตัวแทนออกมานำเสนอนะคะโดยที่คนแรกเป็นใครเอ่ย คนแรก เลขที่หนึ่งเลยอยู่ไหนคะคนแรกอยู่ไหนเอ่ย มาไหมคะ เลขที่ เตรียมมาไหม เดี๋ยวที่ห้องสองอันนี้ตัวแทนห้องสองมาไหมคะ มาไหมคะอ้าวเป็นเลขที่11เลย11มีไหมคะเลขที่11มาเลยค่ะ แนะนำนักเรียนไปตรงนู้นแล้วก็ถ้ามีกระดาษไหมคะ พูดภาษาไทยได้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ให้เครียดให้พูดภาษาไทยได้ เอาละ เอาละนะ เริ่มต้น นี่คืองานที่เพื่อนเขาจะออกมานำเสนออันแนะนำตัวเองก่อน
Hello, my name is พนิกาประสงค์ค่ะ จะออกมา อธิบายเกี่ยวกับการจัดการกับพลาสติกนะคะ เรื่อง
โอเค
ขวดพลาสติกค่ะ คือว่าสามารถทำเป็นสิ่งประดับตกแต่งในบ้านก็ได้ค่ะ เช่นทำโมบายแจกันดอกไม้ อะไรอีกมากมายเลยค่ะ แต่ว่าที่จะนำเสนอนะคะคือ อุปกรณ์จับแมลงวันค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ทุกบ้านค่ะ คือว่าใช้ขวดแค่ขวดพลาสติก แค่3ใบนะคะ คือว่ามีวิธีทำก็คือนำขวดใบที่1มาตัดครึ่งค่ะ เอาแค่ส่วนบนค่ะ แล้วก็ ขวดใบที่2ก็เจาะรูตรงท้ายขวดค่ะ คือว่าสามารถ ให้ขวดใบที่1อะค่ะ สอดเข้าไป ในรูได้ค่ะ แล้วขวดใบที่3ก็ใส่น้ำประมาณ1/4ของขวดอะค่ะ แล้วก็เจาะรูตรงส่วนบนค่ะ
ดูตัวอย่างเพื่อนวาดกรรมวิธีมาด้วยนะคะ
สามารถทำให้ เจาะรูขวดใบที่3ที่ขวดใบที่2สามารถต่อเข้าไปได้ค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็เอามาต่อไว้แล้วนำไปวางไว้ตรงจุดที่ว่ามีแมลงวันมากๆอะค่ะ แมลงวันก็จะบินเข้าไปนะคะ ขวดใบที่1แล้วก็ ด้านล่างเราก็ไม่สามารถมันจะไม่สามารถออกมาได้ค่ะ เพราะว่าเราปิดไว้ มันก็จะบินต่อไป
มือเรามันไม่สวยนะคะนักเรียนเราเอาดินสอก็ได้
บินต่อไปผ่าน ขวดใบที่2ค่ะ แล้ว ด้านนี้มันก็จะไม่สามารถบินออกมาได้ มันก็จะเข้าไปในรูนี้ค่ะ แล้วมันจะเข้าไปขวดใบที่3ซึ่งมีน้ำอยู่ เมื่อมันอยู่ในนี้นานๆขาดออกซิเจนใช่ไหมคะ มันก็จะจมน้ำตายค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเราจะลดพลาสติกได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะเพราะว่า
คิดว่า
ทุกครอบครัวนี้มีปัญหาเรื่อง แมลงวันมากค่ะ เพราะว่าแมลงวันนี้เป็น แมลงที่เป็นพาหะนำโรคค่ะ ร้ายแรงมากด้วย
เอาพลาสติกที่เหลือใช้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการกำจัดแมลงวัน
ค่ะ ค่ะ
โอเค any more มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม โอเค thank you good idea เห็นไหมคะไอเดียต่างๆ สามารถสร้างขึ้นมาได้อ่ะดีมากอ่ะคนต่อไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องพลาสติกพลาสติกเสร็จแล้วมีใครเรื่องอื่นบ้างคะ อ่ะเลขที่21อยู่ไหนเอ่ยอ่ะ21ไอเดียเรามาดูนะคะไอเดียต่างๆนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องไป ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเกิดขึ้นจากสมองของเราเนี่ยได้เสมอเลยนะคะเรามีความคิดที่อินเทอร์เน็ตอาจจะหาไม่เจอก็ได้นะคะมานี้ แนะนำตัวเองด้วยไม่เป็นไรให้ยืนตรงนี้จะได้รู้สึกว่าอบอุ่น วันนี้ให้เป็นครู
My name is ศศิวิภาจันทรบุตร การรีไซ
ศศิวิบา <laughs> โอ้ sorry ศศิวิภา ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย
เคิลพลาสติกจะต้องดำเนินการแยกหรือทิ้งพลาสติกบางส่วน และแยกบางส่วนที่เป็นประโยชน์เอาไว้ แต่เมื่อเทียบกับแก้วหรือโลหะแล้ว พลาสติกจะแตกต่างออกไป เพราะประชาชนส่วนใหญ่มักจะใช้พลาสติกที่ทำจากยางสน
โอเคอันนี้ต้องใช้นี้ด้วยใช่ไหมคะ ครูว่าจะขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อย
ที่ทำจากยางสนหรือไม้ต่างๆ และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะนำมันมาคัดเลือกเพื่อรีไซเคิล อย่างเวลาที่เราคัดเลือกโลหะ มักจะใช้แม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายต่อการคัดเลือกนัก แต่ในบางส่วนของขวดพลาสติกอาจจะมีสิ่งที่ ทำมาไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ การนำพลาสติกมารีไซเคิลแทนที่จะนำมันมาทำลายด้วยการเผาหรือความร้อน ซึ่งจะก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน และใช้เวลานานมากกว่ามันจะสลายไป การนำมันมารีไซเคิลจะก่อให้เกิดประโยชน์มากกว่า และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง และนำพลาสติกที่รีไซเคิลแล้วมาใช้ประโยชน์ต่อ เช่นนำมันมาทำเป็นภาชนะหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกิดประโยชน์มากกว่าที่จะทำลายมันค่ะ
โอเค อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของการลดพลาสติกใช่ไหมคะว่าเราเอามาใช้กับส่วนอื่นอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค give her a big hand and the next one คนต่อไป คนต่อไป the next one คนต่อไปละคะ อยู่ไหนเอ่ย ห้องสองหมดหรือยังคะ ห้องสองหมดหรือยังเอ่ย เลขที่31คุณเรียกไปยังคะ31มาบ้างคะ31 41ค่ะ ฮะ อ่ะ ไม่มาเหรอคะอ่ะต่อไป มาเป็นที่ห้องห้ามาเร็ว ห้องห้ามานะคะอ่ะใครก่อนเริ่มมาเลย เริ่ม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  อะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าไอเดียของเพื่อนนะคะ ไอเดียต่างๆ ที่เกี่ยวกับการลดภาวะ global warming ลดภาวะ greenhouse effect เนี่ยสามารถทำได้มากมายมาคนแรก ให้โชว์อะไรไหมคะอ่ะให้โชว์มาตรงนี้ มานี่เลย อ่ะอันนี้ภาพเหมือนของครูเลยแปลว่าไปจากเว็บเดียวกันอ่ะเริ่มต้น
My name is ศศิวิมลแก้วสีเหลือง Class P/5 ค่ะ
ไม่ต้อง five ก็ได้เวลาพูด ภาษาอังกฤษ
And my name is เบญจมาศ มูลกาศ
อันนี้เอารวมกันใช่ไหมคะ Would you like to present it all together? พร้อมกันเลยอ๋อแต่ว่าแนะนำตัวไปพร้อมกันอ่ะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราสด สดมาก โอเคอ่ะอันนี้ขอจับพลาสติกอย่างเดียวเพราะว่าตื่นเต้นนะคะ ขอจับรูปภาพอย่างเดียว
ของใช้จากภาคอุตสาหกรรมนำกลับมาใช้ใหม่ได้แก่พลาสติก การรีไซเคิลหนึ่งในวิธีการลดขยะมลพิษให้กับสภาพแวดล้อม ลดการใช้พลังงานและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลก การรีไซเคิลทำให้โลกมีจำนวนขยะลดน้อยลง และช่วยลดปริมาณการนำทรัพยากรธรรมชาติ มาใช้เป็นวัตถุดิบ ในโรงงานอุตสาหกรรมให้น้อยลง ลดการถลุงแร่บริสุทธิ์ และลดปริมาณการโค่นทำลายป่าไม้ลด ลงด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับประเทศไทยนั้น จากการศึกษาของกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมพบว่าศักยภาพของ วัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ ได้จากมูลฝอยที่เก็บขนในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศมีประมาณร้อยละ 16 ถึง 3 34 ของ ค่ะ 34 ปริมาณมูลฝอยที่เก็บได้ แต่เพียงมีร้อยละ 7 หรือปริมาณ 60 ตันต่อวันเท่านั้นค่ะ ที่มีการนำกลับมาใช้ใหม่ การนำกลับมาใช้ใหม่ จึงเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มคุณภาพให้กับชีวิต เพื่อ เพิ่มคุณภาพให้กับสิ่งแวดล้อม และช่วย ถนอมรักษาทรัพยากรธรรมชาติของโลกไว้ได้ดีที่สุดค่ะ
Okay, thank you. And the next one. คนต่อไป อันนี้พูดสดเลย Is this about plastic? เกี่ยวกับพลาสติกหรือเปล่า
เกี่ยวกับ ใช่ค่ะเกี่ยวกับขยะ
No.
ที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ
Okay, good.
ก็นอกจากขยะที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะ บางส่วนอาจจะ ย่อยสลายไม่ได้นะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนมากขยะประเภทนี้นะคะ จะพบมากแถวตามตลาดสดแล้วก็อาคารบ้านเรือนนะคะ ขยะประเภทนี้ก็เช่น เศษพืชผักหรือว่าผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งขยะพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่นำมากำจัดหรือว่านำมากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ให้ถูกวิธีนะคะ ก็จะเกิดความสกปรกให้แก่พื้นที่ที่มีขยะนั้นๆ หรือไม่ก็ส่งกลิ่นรบกวนนะคะ ซึ่งการที่เราจะนำขยะนี้นะคะ กลับมาทำประโยชน์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็ส่วนมากใช้จะนำกลับไปใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งสูตรของปุ๋ยหมักนี้นะคะ แต่ละสูตรเนี่ยจะต่างกันตามพื้นที่นั้นๆ ที่ได้ทำปุ๋ยหมักขึ้นมาค่ะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ จะใช้ หมักซากพืชซากสัตว์นี้กับกากน้ำตาลเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่ง ขยะพวกนี้นะคะ ขยะที่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะสามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้ แต่ว่ามันก็จำเป็นที่ต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายนาน แล้วก็ ขณะที่ย่อยสลายเนี่ยนะคะ ก็จะ ส่งกลิ่นรบกวนค่ะ ดังนั้นเราจึงควรที่จะช่วยกันนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ แล้วก็เร่งการย่อยสลายให้เร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
Okay, really good. อันนี้คนสุดท้ายนี่เป็นสุดยอดปรมาจารย์ ด้านการคุยนะคะ ในห้อง3/5นะคะ ก็เลยจับมาคุยซะเลยนะคะ เพื่อที่ว่าใช้ความคุยเก่งของเราเนี่ยทำไมคะ ให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่ก็เป็นการรีไซเคิลอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่นักเรียนได้นะคะ ในวันนี้จากเพื่อน 4-5 คนนี้คำศัพท์คำหนึ่งที่นักเรียนรู้แล้วก็สามารถสะกดได้คือคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ recycle มีตัวอะไรบ้างคะ recycle R E C มีบางคนหลงทางแล้ว R E C Y C L E คำว่า cycle หมายถึงอะไรคะ cycle แปลว่า กลมกลมหมุนหมุนใช่ไหมคะ cycle เหมือน bicycle bicycle เห็นไหมคะ คล้ายๆอย่างนั้นแหละ re แปลว่าเอามาทำอีกครั้งหนึ่ง recycle ก็คือกระบวนการนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งมีไอเดียหนึ่งของนักเรียนห้อง3/2ผู้ชาย แต่ว่าวันนี้นะคะ สงสัยจะกลัวหน้ากล้องมากนะคะเลยหายไปเลย เขาบอกว่าเขาจะนำเสนอการนำเอาแบตเตอรี่ที่ทิ้งแล้วมาใช้ แล้วใช้เนี่ยเป็นการใช้ที่ดีมากเลย แต่วันนี้ไม่น่าเสียดายไม่น่าหายไป เขาบอกว่าเขาจะเอาแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วเนี่ย มาทุบใช้แล้วเอากระแสไฟฟ้าที่เหลือในนั้นน่ะเอามาใช้ในการทำงานวิชาไฟฟ้าที่เกี่ยวกับไฟฟ้าของครูสัญลักษณ์นะคะ แต่วันนี้เสียดายไม่ได้นำเสนอ เขาเคยทำบ่อยไหมคะในห้อง ทำใช้บ่อยไหม ทำใช้ตลอดเลยใช่ไหมคะทำใช้ตลอด อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเห็นไหมคะเป็นวิธีง่ายๆของนักเรียน แต่ก็ถือว่าเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เสียดายไม่ได้เกิดเลยนะคะ